มาพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บผักบุ้งกัน ป๊าด ออนซอนแหม คราวเดียวพี่น้อง ผลผลิต มีแต่ยอดงามๆ เลย เก็บผักบุ้งจ้ะ ออนซอนผักบุ้งพี่น้อง พุ้นน่ะ ยอด ถือกล้องมือหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บมือหนึ่ง ยอดเฮ็ดอวยรวยอยู่ โอ้ย จั่งใด๋จั่งออนซอนแท้พี่น้อง ผักบุ้งน่ะ ดู เก็บคักเก็บแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ผักบุ้งงามหลาย งามแบบว่า ขนาดเอาแบบ นี่แหละจ้ะ ยายบุ๋มเคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะว่าผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วเนี่ย ที่ยายบุ๋มซื้อมาจากตลาด 10 บาท 15 บาทเนี่ยพี่น้อง ยายบุ๋มเอามาเหน็บไว้เด้อ เอาเหง้ามันมาเหน็บไว้ เฮาก็กินยอดมันพี่น้อง ได้ผลดีอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มีแต่ยอดน่ะ ยอดน้อยยอดอ่อนมีเบิดพุ้นน่ะ เก็บบ่ถืกพี่น้อง มันหลายหลาย ผลผลิต เป็นตาออนซอนผักบุ้งเนาะพุ้นน่ะ เอ้ย โพดโพพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย หลายอีหลีเด้พี่น้อง ผักบุ้งที่เก็บได้ก็สิประมาณนี้เลยนะพี่น้อง งามหลาย ไผว่าปลูกผักบุ้งบ่ได้กิน ได้กินอยู่เด้อจ้ะ แต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ สุดยอดผักบุ้งเลย โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาออนซอนพี่น้องเอ้ย ออนซอนผักบุ้ง อุ้ย พี่น้อง เบิ่ง ยอดก็สิประมาณนี้เลยจ้ะ ประมาณวันประมาณนี้เลย โอ้โห งามคักพี่น้อง บ่เสียดายเงินเลย ซื้อมากิน 10 บาท 20 บาท เหลือฮากมัน เหลือโคนมัน ตัดมาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอามาเสียบ ได้ผลผลิตอย่างคักเลย ได้หลายพร้อม พุ้น เก็บได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง เป็นมาฮอดสิเฮ็ดใส่หลายอยู่ หลายโพดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเก็บผักบุ้งกับยายบุ๋มพี่น้อง โพดโพงามหลาย อุ้ย หอบบักใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย คราวเดียวพอได้กินอยู่ ยอดผักบุ้งกะมีแต่ยอดอวบๆ อัวๆ เนาะ มาพี่น้อง มาเก็บผักบุ้งกับยายบุ๋ม หลายคัก สุดยอด ออนซอน ออนซอนแฮงพี่น้องเอ้ย ผลผลิตพุ้นน่ะ อุ้ย งามงามงามคัก งามคัก ประมาณนี้เลย ปลูกแค่บ่กี่เหง้าดอกจ้ะ แต่ก็พอได้กิน มาเก็บนำยายบุ๋มเด้อจ้า